สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายแสนดีมณฑลผลิตชื่อเล่นชื่อน้องนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการทดลองเรื่องลาวาน้ำมันปาล์มมหาสนุกครับ
โอ้
อุปกรณ์ก็มีง่ายๆดังนี้ครับ หนึ่ง ขวดพลาสติกสีใส สอง น้ำมันปาล์ม สาม น้ำ สี่ ยา สี่ ยาลดกรดครับ
อย่าลดกฎนะคะ
เรามาทำการทดลองกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกเทน้ำมัน เทน้ำมันลงไปในขวด
หมดแล้วยังคะเด็กๆ หมดแล้วยัง ขั้นตอนที่หนึ่งผ่านไป
ขั้นตอนที่สอง
ขั้นตอนที่สอง
ใส่น้ำผสมสีผสมอาหารลงไปครับ
เลย
แต่ยังไม่หมดเพียงนี้นะครับ เรายังมียาลดกรดเป็นตัวสุดท้าย เพื่อนๆอย่ากระพริบตานะครับ ยาลดกรดลงไปแล้วนะครับ
ดูดูดูหนึ่ง อู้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 เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อุ้ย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 ใส่อีกไหมอุ้ยอุ้ยมันเกิดอะไรครับนักวิทยาศาสตร์
เพื่อนๆจะเห็นว่าน้ำ น้ำที่ผสมสีผสมอาหารพุ่งขึ้นและจมลงสู่ด้านล่างคล้ายลาวาใต้น้ำ พอเราใส่ยาลดกรดลงไป มัน พอเราใส่ยาลดกรดลงไป ยาลดกรดจะทำปฏิกิริยากับน้ำ ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลอยขึ้นมา และส่งผลให้เกิดลาวาในขวดครับ
โอ้
สุดยอดเลย
เยี่ยมเลยเป็นไงล่ะสวยไหม เอาแล้วใส่เม็ดแล้วมันจะเป็นอะไรอีกไหม
ใส่อีกเม็ดได้ไหมครับ
เอาไหนลองใส่ดูดิ เอาอีกทีดิ
เปิดไม่ออกอีก
ขอโทษครับขอตัวช่วยหน่อยครับ
ไงล่ะตัวช่วย มา
แฟต
โอ้ เอาทำเสียงลาวาเกิดขึ้นแล้ว สวยไหมคะเด็กๆ พี่แฟทเอาอะไรใส่ไปเด็กๆยาอะไรคะ อ้าวปรบมือให้นักเรียนหน่อย เยี่ยมมากเลย มีเพื่อนให้ทดลองด้วยเหรอ โอเคเอาเอาเชิญด็อกเตอร์พูด
เพื่อนๆคนไหนอยากทดลองบ้างครับยกมือขึ้นเลยครับ
อ่ามีใคร
ยกมือกันหลายคนแบบนี้ขึ้นมาคงล้นเวทีอะครับ
เอาเอาไงดีล่ะครับ
งั้นเพื่อนๆก็ทำกันข้างล่าง